เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเด็กโฮสต์ฝึกหัดโดยคุณนักเขียน Cat-leen ตอนที่ สิบหก นะครับถ้าใครสนใจอีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สิบหก เสียงประตูลิฟต์เปิดออก นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย เหมือนมีปลาเน่าอยู่ในห้อง เสียงคุ้นหูโวยวายดังมีแววหงุดหงิดขณะที่เจ้าของห้องเดินเข้ามาใกล้ทำให้คนที่อาศัยตกใจสะดุ้งเฮือก และความผิดชอบชั่วดีก็เข้าโจมตีจิตสำนึกของจุมพล เชี่ยลืมไปว่านี่มันห้องผู้ดีห้องคนมีเงิน คุณกาต้องไม่เคยเฉียดเข้าใกล้ปลาร้าแน่นอนแล้วกูมาจกส้มตำกินโต้งๆอย่างนี้เจ้าของห้องเขาจะทนกลิ่นได้เหรอเนี่ย การเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าคนสร้างกลิ่น กลิ่นปลาเน่านี่มาจากนายเหรอเนี่ย กินอะไรอ่ะ เจ้าของห้องเอ่ยถามเสียงอู้อี้เพราะเอามือบีบจมูกเอาไว้ ผมขอโทษครับ จอมตอบเสียงอ่อยหลุบหน้าลงต่ำไม่กล้ามองสบตาเจ้านี่เลยแม้แต่น้อย แล้วนี่อะไร นายกินไวน์ของฉันด้วยเหรอ เสียงทุ้มยังคงอู้อี้เพราะจานส้มตำมันอยู่ตรงหน้า ขืนเอามือออกเขาได้ตายพอดี ตาคมเหลือไปเห็นขวดไวน์ที่เขาเปิดดื่มเมื่อวันก่อนวางอยู่บนเคาน์เตอร์ ข้างๆยังมีแก้วน้ำที่มีของเหลวสีแดงอยู่ครึ่งหนึ่ง ขอโทษครับเผอิญมันเผ็ดแล้วผมหาน้ำหวานดื่มไม่ได้เลย แล้วเป็นไง ดื่มไวน์แล้วมันหวานไหมล่ะ จอมส่ายหัวดิกไม่หวานตอนแรกแต่หวานตอนหลัง นายไม่รู้จักการกินไวน์เลยสักนิดสินะ เจ้าของไวน์มองแก้วน้ำที่เด็กหนุ่มหยิบมาใช้ก็มันคือแก้วน้ำธรรมดานะสิกินไวน์มันต้องใช้แก้วเฉพาะเพื่อจะได้ลิ้มรสชาติที่ซับซ้อนของน้ำองุ่นหมักได้เต็มที่ เด็กหนุ่มส่ายหน้าอีกครั้งด้วยความรู้สึกผิดแต่ก็ไม่รู้จะแก้ตัวว่าอย่างไง การมองคู่ชะตาไร้เดียงสาของตนแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยจริงๆไวน์ปีโนนัวนำเข้าจากฝรั่งเศสขวดละหลายพันของเขาได้กลายเป็นสภาพคล้ายเป็นเหล้าขาวแกล้มส้มตำไปแล้ว นี่นายกินส้มตำของนายเสร็จหรือยัง ครับเสร็จแล้วครับ จอมรีบตอบกลับทันควัน ถึงยังไม่เสร็จก็ไม่กล้ากินต่อแล้วล่ะสายตาดูจากเจ้านี่มองมาขนาดนี้ความอยากหายไปเป็นปลิดทิ้ง ดีนะที่กินหมดแล้วไม่อย่างนั้นเสียดายเงินแย่เลย ถ้ากินเสร็จแล้วก็รีบออกไปทิ้งก่อนที่ฉันจะขาดใจตาย การดุเสียงเข้มทั้งที่มือก็ยังบีบจมูกตัวเองแน่น เฮ้ยนี่ต้องให้บอกทุกอย่างเลยหรือไง จอมรีบลงจากเก้าอี้สูงจากการเทน้ำส้มตำที่เหลือลงถุงพลาสติกเดิมและมัดปากให้แน่นสนิท งั้นผมเอาลงไปทิ้งเลยนะครับ อืม เสียงทุ้มตอบหนัก จอมเร่งรีบก้าวทำท่าจะออกจากห้องและก็ต้องชะงักเท้าต้องเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะ ลงไปชั้นล่างสุดเลยเหรอจะทิ้งส้มตำที่นี่ต้องลงลิฟต์ไปสี่สิบชั้นเลยจริงดิ ผมต้องทิ้งที่ไหนล่ะครับ จอมค่อยๆหันหน้ามาถามด้วยความกริ่งเกรงกลัวโดนดุอีกรอบ หรือต้องลงไปข้างล่าง เด็กหนุ่มถามเสียงเบา เฮ้ยตามฉันมานี่ พูดจบกายก็บีบจมูกเดินอ้อมไปด้านข้างลิฟต์มีช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กที่มีฝาปิดติดอยู่บนผนัง เปิดช่องนี้แล้วทิ้งลงไป เด็กหนุ่มทำตามแต่ก็ไม่วายชะโงกหน้าดูช่องดำมืดนั้นว่ามีอะไรด้วยความสนอกสนใจ ช่องนี้มันไปไหนแหละครับ ก็คือช่องทิ้งขยะนั่นแหละ มันเป็นท่อที่เดินลงไปถึงห้องทิ้งขยะชั้นล่างสุด แล้วทุกห้องจะมีช่องนี้เหรอครับ แต่ละชั้นจะมีแค่ช่องเดียว ลูกบ้านต้องเดินออกมาทิ้งนอกห้อง มีแต่ชั้นนี้เท่านั้นที่อยู่ในห้อง จอมพยักหน้าเข้าใจก็แง่ละสิห้องนี้กินพื้นที่ทั้งชั้นเลยนี่ ไม่มีที่ให้เดินออกไปนอกห้องด้วยซ้ำสะดวกดีนะครับ อืม ถึงเด็กหนุ่มจะทิ้งถุงส้มตำไปแล้วแต่กายก็ยังบีบจมูกอยู่ต่อไป ทิ้งลงไปแล้วครับ เด็กหนุ่มเลยย้ำอีกครั้งเพื่อให้เจ้านายเอามือออก แต่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่ น้ำเสียงเขาหงุดหงิดอยู่เหมือนเดิม งั้นผมเปิดประตูระบายกลิ่นให้นะครับ เด็กหนุ่มรีบจัดการถือเป็นการชดเชยที่สร้างความเดือดร้อนให้ พอลมอ่อนเข้ามาช่วยพัดกลิ่นหมักหมมออกไปเจ้าของห้องจึงยอมคลายมือออกการเลยถือโอกาสเดินออกไปรับลมที่ระเบียงสักหน่อยเขาไม่ได้ออกมาตรงนี้นานแล้ว หนุ่มใหญ่จุดบุหรี่สูบระบายความตึงเครียดหลังจากวันทำงานอันหนักหน่วง คุณสูบบุหรี่ด้วยเหรอครับ ผมไม่เคยเห็นเลย จอมเดินตามออกมายืนรอรับคำสั่งเผื่ออีกคนจะให้ทำอะไร เห็นเจ้านายเดินออกมาที่ระเบียงแล้วผู้อาศัยที่เป็นลูกหนี้อย่างเขานั่งชิลอยู่ข้างในก็ ดูจะน่าเกลียด นานๆสูบที การตอบเรื่อยๆวันนี้คงเครียดสินะครับ จอมเอ่ยขึ้นมาลอยๆแต่แววตามีความห่วงใยอยู่ไม่น้อย คำพูดของเด็กหนุ่มทำให้เศรษฐีหมื่นล้านหันมามองอย่างบอกไม่ถูกว่า กำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่สัมผัสได้ถึงความอุ่นใจที่มีอีกคนยืนอยู่ข้างๆพลันก็นึกอยากแกล้งเด็กขึ้นมาซะอย่างนั้นคงช่วยคลายความเครียดที่เขาผจญผ่านมาทั้งวันได้ นายรู้หรือเปล่าว่าไวน์ที่นายกินเป็นเหล้าขาวในราคาเท่าไหร่ แค่ได้ยินคำถามจอมก็สะดุ้งโหยงแล้วไม่ต้องบอกก็คงเดาได้ว่าราคาสูงแน่นอน นี่เขาเพิ่มหนี้ให้ตัวเองอีกแล้วเหรอเนี่ย ผมไม่ได้กินเป็นเหล้าขาวสักหน่อย มองก็รู้แล้วว่าเป็นไวน์ แต่เจ้าตัวก็ยังหาทางเถียงให้ตัวเองดูไม่โง่ต่อไป เป็น ดูแก้วที่นายใช้สิ มันคือแก้วน้ำนะ การกินแก้วแบบนี้ก็แค่ยกขึ้นดื่มเฉยๆไม่มีการหมุนแก้วเพื่อเพิ่มอากาศให้ไวน์เลยสักนิด แล้วมันจะไม่เหมือนการกินเหล้าขาวได้ยังไง จอมอ้าปากค้างด้วยความงงงวย จะกินไวน์นี่มันต้องมีพิธีรีตองอะไรนักวะมันก็เหล้าเหมือนเหมือนกันไม่ใช่เหรอต้องมีแก้วพิเศษด้วยหรือไง เรื่องพวกนั้นผมจะรู้ได้ยังไง มันก็ของเหลวไหมล่ะ เทใส่แก้วไหนก็ดื่มได้เหมือนกัน งั้นมานี่ ฉันจะพิสูจน์ให้นายดู มือหนาดับบุหรี่และจูงมือเล็กกลับมาที่เคาน์เตอร์ในครัวอีกครั้ง การเดินไปเปิดตู้หยิบแก้วไวน์ทรงเบอร์กันดี้มาวางไว้ตรงหน้าเด็กหนุ่มสองใบ จากการเทไวน์ที่เหลือแค่พอก้นแก้ว อ่ะ ทีนี้นายลองจิบไวน์จากแก้วนี้ก่อน พูดพลางจับแก้วน้ำที่เด็กหนุ่มใช้ใส่ไวน์ก่อนหน้านี้มาวางตรงหน้า เด็กหนุ่มลองดื่มดูก็รู้สึกว่าฝาดฝาดเหมือนเมื่อกี้ไม่มีอะไรพิเศษ ทีนี้ก็เป็นแก้วนี้ แต่ก่อนกินให้หมุนแก้วเบาๆสองสามรอบก่อน การพูดไปก็โชว์วิธีการให้ดู ยกขึ้นดื่มแต่อย่าเพิ่งกลืนนะ ให้อมไว้ในปากตรงโคนลิ้นสักครู่ แล้วค่อยๆกลืนลงคอทีละน้อย จอมรู้สึกว่ามันยุ่งยากเหลือเกินแกอีกแค่จะกินเหล้านี่มันต้องมีพิธีการละเมียดละไมอะไรเยอะแยะขนาดนี้ แต่เจ้าหนี้สั่งเขาก็ต้องทำ ว่าแต่คุณการทำอะไรไปบ้างนะ คนหัดดื่มไวน์จำขั้นตอนไม่ได้แต่ก็กลัวเจ้านายจะดุเลยยกแก้วขึ้นเทน้ำสีแดงเข้มเข้าปากจนหมด อมไว้จนสองแก้มตุงโป่งแล้วหันมามองเจ้านายที่สอนสั่ง ทำเอาคนสอนถึงกับสำลักไวน์ราคาแพงจนไอคอกแคก แต่ก็ยังหัวเราะร่าออกมาขำสีหน้าและท่าทางงุนงงของเด็กไร้เดียงสา จอมเห็นเจ้านายหัวเราะก็ขมวดคิ้วมุ่น รีบกลืนน้ำสีแดงๆอึกใหญ่เข้าไปทีเดียว ไม่สนใจเรื่องค่อยๆกลืนอะไรนั่นแล้ว คุณหัวเราะอะไรครับ นักเรียนถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดไม่พอใจที่ถูกหัวเราะเยาะ <laughs> ก็หัวเราะนายนะสิ ทำหน้าทำตาตลกชะมัด ฉันสอนให้จิบนิดเดียว อมไวน์ตรงโคนลิ้นก่อนค่อยๆกลืน แต่นายนั้นเล่นกระดกหมดแก้วแล้วอมจนตุงแก้มยังกับเด็กอมข้าว จะไม่ให้ฉันขำได้ยังไง การพูดไปหัวเราะไปจนน้ำตาเล็ด เจ้าตัวยังจำไม่ได้เลยว่าเขาหัวเราะขนาดนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่สีหน้าตลกๆของเด็กหนุ่มตรงหน้ากลับตาตรึงในความคิด และทำให้เขาหยุดหัวเราะไม่ได้ จุมพลเห็นเจ้านายยังไม่หยุดสักทีชักไม่พอใจ ไม่รู้สึกขำด้วยสักนิดเพราะอีกคนทำเหมือนเขาเป็นตัวตลก หยุดหัวเราะได้แล้วครับ จุมพลพูดเสียงดังกลบเสียงหัวเราะของอีกคน ตอนนี้การเริ่มรู้แล้วว่าเด็กหนุ่มไม่พอใจจึงพยายามหยุดขำให้ได้แต่มันช่างยากเย็นเหลือเกิน โอเคโอเค ฉันหยุดแล้วฉันหยุดแล้ว <laughs> การเม้มปากแน่นพยายามหยุดตัวเองไม่ให้ยิ้มจนสำเร็จ ไม่ตลกขนาดนั้นสักหน่อย เด็กหนุ่มบ่นอุบอิบหรี่ตามองเจ้านายที่แกล้งเขา นายไม่ได้เห็นหน้าตัวเองนี่ เอาละเอาละ จอมไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาเรียนรู้การเป็น host ได้แล้ว ฮะ เราจะเริ่มกันวันนี้เลยเหรอครับ ไม่เริ่มวันนี้แล้วจะเริ่มวันไหน ฉันนึกว่านายไม่อยากอยู่ที่นี่นานซะอีก หรือว่าฉันเข้าใจผิด การพูดด้วยท่าทางยียวน ทั้งที่จริงแล้วความในใจเขามันตรงกันข้ามกับคำพูดของตัวเอง เศรษฐีหมื่นล้านไม่ได้คิดอยากจะให้คู่โชคชะตาเด็กกลับไปอยู่ห้องเช่าเดิม เพราะมันอันตรายเกินไปที่จะปล่อยให้เจ้าตัวอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่คิดจะให้จอมอยู่ที่นี่กับเขาไปตลอด ในเมื่อยังหาทางออกไม่ได้ ก็ให้อยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ครับ พอโดนสวนกลับจอมเลยรับคำ เขาก็แค่ไม่อยากทำก็เลยบ่ายเบี่ยง ไม่ได้คิดไปถึงว่าถ้าวันนี้ไม่ทำแล้วจะต้องอยู่ที่นี่นานขึ้น จุมพลหันหลังเดินไปที่ห้องพักของตัวเอง เจ้านี่ไม่ลืมที่จะพูดไล่หลังเสียงดังตามมา อ๋อ อย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะ กลิ่นแบบนั้นฉันทนไม่ไหวหรอกนะ ลูกหนี้ก็เชื่อฟัง อาบน้ำขัดถูตัวซะสองรอบ แปรงฟันอีกสองครั้ง ออกมาในเสื้อผ้าที่คุณเขาเป็นคนพาไปซื้อ มองตัวเองในกระจกแล้วก็รู้สึกแปลกๆ ชุดมันโชว์เนื้อหนังน้อยซะที่ไหนล่ะ เขาไม่เคยใส่เสื้อผ้าเปิดเผยขนาดนี้มาก่อน แต่ก็เอาเถอะ ยังไงก็ต้องเรียนรู้การเป็นโฮสต์ ถ่วงเวลาไปก็เท่านั้น จอมเดินออกมาจากห้องก็เห็นเจ้านี่นั่งอยู่บนโซฟา วางแขนที่พนักด้วยท่าทางสบายใจ เขาจึงเดินไปนั่งชิดติดกันอย่างเมื่อวันก่อน อืม ชุดสวยดีนะ ตัวก็หอมด้วย การเอ่ยชมเด็กโฮสต์ฝึกหัดทันทีที่ได้นั่งใกล้ เด็กหนุ่มได้รับคำชมก็เผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว กำลังจะเอนหลังพิงพนักโซฟาบ้าง แต่ดันถูกขัดขึ้นซะก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่งนั่ง นายต้องไปเอาเครื่องดื่มมาบริการฉันด้วยสิ แต่ผมไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ไม่รู้ก็เดินหาสิ หรือจะให้ฉันที่เป็นแขกเป็นคนไปจัดหามาให้หรือไง เจ้าของบ้านที่เล่นเป็นแขกออกเสียงดุ ก็คุณเป็นเจ้าของบ้าน จอมเอ่ยเบาๆ อะไรนะ การถามย้ำเสียงดุ แล้วผมต้องเอาอะไรมาเสิร์ฟล่ะครับ จอมเลยเปลี่ยนประโยคใหม่ นายก็ไปเปิดตู้หา จะมีเครื่องดื่มหลายอย่างจะวิสกี้หรือบรั่นดีก็ได้ เอาแล้วน้ำแข็งมาด้วยล่ะ แต่ไม่เอาไวน์มาแล้วนะ ฉันอยากได้คนบริการไม่ได้อยากได้คนมาเล่นตลกให้ดู การพูดไปก็ยังนึกขำกับหน้าตาเหลือหลาที่ตรึงใจ เด็กโฮสต์ฝึกหัดเลยมองค้อนสักหนึ่งที ก่อนจะลุกไปที่ครัวเพื่อหาแก้ว โถน้ำแข็งและอื่นๆเพื่อทำการเสิร์ฟ แต่เพราะไม่รู้อะไรอยู่ไหนเลยใช้เวลานานจนเจ้าของบ้านอดทนรอไม่ไหว จนต้องลุกขึ้นไปช่วยจัดเครื่องดื่มใส่ถาดที่เขาเป็นคนหามาวางไว้เอง จอมเหลือบตาชำเลืองมอง มาตั้งแต่แรกก็จบแล้วไหม ไม่ต้องให้เขาเสียเวลาเดินวนไปวนมาในครัว จอม เอาโถนี้ไปใส่น้ำแข็งจากตู้เย็นนั่น พูดพลางยื่นโถแก้วไปให้ เด็กหนุ่มรับมาก็เดินไปทำตามคำสั่ง เอาทีนี้มาดูนี่ ฉันเตรียมวิสกี้กับน้ำเปล่าไว้ นายหยิบแก้วจากตู้นั่นมาสองใบ แก้วที่ใช้ดื่มเหล้าจะไม่ใช่แบบเดียวกับที่ใช้ดื่มน้ำ เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะ นายก็มีหน้าที่ชงให้ฉันเข้าใจนะ การชี้มือไปยังตู้สูงที่เก็บแก้วเหล้าหลากหลายแบบ จอมมองตามการชี้ ก็สังเกตเห็นว่าแก้วดื่มเหล้านั้นจะมีการเจียระไนที่สวยกว่าแก้วปกติมาก แค่จะกินเหล้าต้องมีรายละเอียดอย่างนี้เลยเหรอเอาเถอะเจ้านี่ว่ายังไงมันก็คงต้องตามนั้น จะไปเถียงได้ยังไง ครับ เหล้าต่างๆฉันเก็บไว้ในตู้นั้น เจ้าของบ้านชี้ไปตรงตู้กระจกด้านในที่มีขวดสวยงามตั้งอยู่หลายขวด ครับ ทีนี้จัดเป็นแล้วนะ ผมขอมีโคลาด้วยได้ไหมครับ ปกติฉันไม่มีน้ำอัดลมในบ้านเลย จอมเลยมองเจ้าของบ้านตาปริบๆก็ขอให้ซื้อมาไว้อยู่นี่ไงแล้ว คนมากประสบการณ์เริ่มจะเข้าใจความหมายที่เด็กโฮสสื่อ อืม งั้นก็จดรายการไว้เดี๋ยวให้นมตุ้มซื้อมาให้ นายกไปวางที่โต๊ะได้แล้ว เด็กโฮสฝึกหัดทำตามคำสั่งยกถาดทั้งหมดไปวางไว้ที่โต๊ะกระจกใสก่อนที่ทั้งสองคนจะนั่งข้างๆกันบนโซฟาตัวใหญ่ มือหนาเลื่อนไปโอบสะโพกมนให้กระเถิบเข้ามาชิดขาเขาโดยอัตโนมัติ คราวที่แล้วนั่งชิดกันแบบนี้จอมเลยคิดว่านี่เป็นวิถีเด็กโฮสต์เลยปล่อยให้เจ้านี่ทำตามใจ ให้มือหนาคลอเคลียอยู่ที่สะโพกเขาอยู่อย่างนั้น คุณการไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านเองเหรอครับ จอมเริ่มหาเรื่องคุยตามที่อีกคนเคยแนะนำ ไม่ค่อยหรอก เขียนไว้ให้นมตุ้มจัดการให้ ดูป้าตุ้มจะรู้ใจคุณการทุกอย่างเลยนะครับ ก็เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กจะรู้ใจก็ไม่เห็นแปลกเลย แล้วคุณไม่คิดอยากจะไปเลือกของเองบ้างเหรอครับ มีเวลาที่ไหนล่ะ เมื่อเช้านายฟังตารางงานของฉันแล้วไม่ใช่เหรอ แค่วันนี้วันเดียวฉันต้องไปสามบริษัทเลยนะ ก็นี่เป็นวันทำงาน คุณไปเดินเล่นวันหยุดก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ไปไหนเลยแล้ววันหยุดคุณทำอะไรล่ะครับ อืมคิดก่อนนะ นอน การหันหน้ามาตอบเด็กโฮสฝึกหัดพร้อมรอยยิ้มบางเฉียบคล้ายกำลังประชดตัวเองอยู่หน่อยๆว่ายุ่งซะจนไม่มีเวลาทำอะไร พอมีเวลาหน่อยก็อยากจะนอนให้เต็มที่ ผมว่าคุณลองทำอย่างอื่นบ้างดีไหมครับจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ ทำอะไร ไปเดินซื้อของอะเหรอ ต้องเดินเลือกของอีกเหนื่อยจะตาย สู้เวลามานอนไม่ได้ วันหยุดนี้ลองดูสิครับเราไปด้วยกันก็ได้ หนุ่มใหญ่หันมามองใบหน้าหวานที่ชวนเขาไปเดินช้อปปิ้งด้วยความประหลาดใจ อย่าบอกว่าจะอ้อนให้ฉันซื้อของให้นะ ตอนที่สิบเจ็ด แต่เด็กโฮสฝึกหัดส่งสายตาแปลกประหลาดกลับมา ทำไมต้องอ้อนให้ซื้อให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาคือเจ้าหนี้กับลูกหนี้ไม่ใช่อย่างอื่น ผมจะทำแบบนั้นทำไม หรือคุณวางแผนให้ผมตกหลุมหาทางเพิ่มยอดหนี้กับผมอีก ช่างเป็นบรรยากาศที่มีแต่ความไม่ไว้วางใจกัน ต่างคนต่างระแวงซึ่งกันและกันจนน่าขำ คำพูดของจอมทำให้การรู้สึกตัว เขาไม่ได้กำลังเลี้ยงเด็กอยู่นะไม่จำเป็นต้องระแวงว่าเด็กเลี้ยงจะมาปอกลอกสักหน่อย ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ ทำไมต้องหงุดหงิดด้วย ฉันก็แค่ถามดู ที่จริงอยากได้อะไรก็บอก ถ้าฉันเห็นสมควรก็ซื้อให้ได้ การแสดงความใจดีเผื่อจะลบภาพเจ้าหนี้หน้าเลือดออกไปจากใจเด็กหนุ่มได้บ้าง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลเลยสักนิด ไม่เอาละครับ อยู่กับคุณนี่ผมเพิ่มทุกวัน ค่าไวน์ผมบอกเลยนะว่าอย่ามาคิดราคาเต็ม ผมเปิดมันก็เหลือแค่ครึ่งขวดอยู่แล้ว การหันมองลูกหนี้จอมเขี้ยวด้วยสายตาประหลาดใจ ใครกันแน่ที่คิดเล็กคิดน้อย นี่คิดว่าเขาจะเก็บทุกบาททุกสตางค์เลยหรือไง <laughs> ฉันไม่ได้จะเก็บเงินค่าไวน์นั่นสักหน่อย นายดูจะระแวงมากเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันรับปากว่าระหว่างที่อยู่ที่นี่ นายไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้เพิ่ม ทุกอย่างในนี้นายใช้ได้ไม่ต่างกับเป็นเจ้าของคนหนึ่ง คุณจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ คราวนี้เป็นจอมที่ทำหน้าประหลาดใจมาก คนเป็นเจ้าหนี้พยักหน้าหนักแน่นยืนยันความมีน้ำใจของตน ปกติฉันเป็นคนใจดีมากนะ ทว่าจุมพลเบะปากไม่เห็นด้วย ก็ตั้งแต่รู้จักกันเขามีแต่หนี้ที่เพิ่มขึ้น ทำหน้าอย่างนั้นไม่เชื่อละสิ งั้นก็รอดูต่อไปแล้วจะรู้ว่าฉันเป็นคนใจดีขนาดไหน นี่นายชวนฉันคุยจนคอแห้งไปหมดแล้ว รินเหล้าให้หน่อยสิ เด็กโฮสต์ฝึกหัดอดมองค้อนแขกจำเป็นไม่ได้ แล้วใครที่เมื่อวานบอกให้เขาหาเรื่องคุย ตอนนี้มาบอกเขาชวนคุยจนคอแห้ง ทำตัวเป็นคนแก่เอาใจยากชัดๆ จอมขยับตัวไปชงเหล้า พลันต้องชะงักแล้วเหลียวมามองคนเล่นเป็นแขก ไม่บอกว่าตัวเองกินแบบไหนแล้วเขาจะชงถูกไหม ใส่น้ำแข็งเข้าไปก่อน เทวิสกี้สามฝา น้ำห้าฝา แล้วก็ใช้ที่คีบน้ำแข็งคนให้เข้ากัน เหมือนเจ้าตัวจะรู้ว่าถูกนินทาในใจเลยออกคำสั่งทั้งที่ยังนั่งพิงหลังกับพนักโซฟาอย่างสบายใจ เด็กหนุ่มทำตามคำบอกก่อนจะเอาแก้วเหล้ามาเสิร์ฟให้แขกที่สอนงาน ขอบใจ ทีนี้นายก็ชงของตัวเองแล้วมาดื่มด้วยกัน ผมต้องดื่มด้วยเหรอครับ จอมประหลาดใจกับคำสั่งนี้ ไหนว่าหน้าที่ host แค่นั่งคุย เอ้า แล้วจะปล่อยให้แขกดื่มคนเดียวได้ยังไง ถ้าอยากกินเหล้าคนเดียวแขกจะเสียเงินเรียก host มานั่งด้วยทำไม อีกครั้งที่จอมมองค้อนหนุ่มใหญ่ สอนอะไรก็ไม่พูดมาให้หมด บอกทีละอย่างอย่างนี้เขาจะรู้ได้ไง ชงสิ การเร่งเร้าเพราะเห็นเด็กหนุ่มยังรีรีรอรอไม่ทำตามสักที ก็ผมไม่รู้ว่าตัวเองกินแบบไหน จอมพูดความจริง เขากินเหล้าไม่เก่ง ไปเที่ยวกับเพื่อนก็กินแต่น้ำอัดลม ไม่รู้ก็ชงให้รู้สิ เริ่มจากใส่เหล้าน้อยๆก่อนก็ได้ จุมพลถอนหายใจเบาๆก่อนจะหันไปชงเหล้าให้ตัวเอง มาชนแก้วกันหน่อย คนเล่นเป็นแขกเอ่ยชวนพร้อมยื่นแก้วไปรอ เด็กโฮสที่กำลังเรียนรู้จะทำอะไรได้นอกจากยอมชนแก้วด้วยความจำยอม กริก เสียงแก้วสองใบกระทบกันเบาๆ สร้างรอยยิ้มที่มุมปากให้กับการ มีเด็กโฮสอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องออกไปข้างนอกให้ผู้คนจับจ้อง เขาเลยเบื่อสายตาคนมองมากๆ ถึงจะอยู่กับมันมาตั้งแต่เป็นหนุ่มวัยแรกรุ่น แต่ก็ไม่เคยชอบมันเลยสักนิด ตาคมกำลังจับจ้องโฮสฝึกหัดที่กำลังยกแก้วขึ้นเห็นสีหน้าเหยเกตอนที่เหล้าเข้าปากก็นึกขำเด็กจริงๆเลยนะเนี่ยนี่ขนาดว่าวิสกี้ของเขาเป็นแบบบ่มนานรสนุ่มกว่าที่ขายกันตามท้องตลาดทั่วไปแล้วนะ อะไรกันแค่นี้ก็ขมแล้วเหรอ หัดกินไปนั่นล่ะ คิดจะทำงานกลางคืนเหล้าบางขนาดนี้ยังกินไม่ได้นี่ก็ไม่ไหวนะ อีกครั้งที่จุมพลมองแขกทดลองตาขวางเขาเลือกเองหรือไงใครแหละที่บังคับให้ทำ แล้วยังจะมาตินั่นตินี่อีก ผมถึงได้ขอน้ำอัดลมไงครับ เด็กหนุ่มเถียงเบาๆเฮ้ยรู้แล้วไว้จะหามาให้ วันนี้ก็กินแบบนี้ไปก่อน แต่ฉันจะบอกให้นะว่ากินกับน้ำอัดลมเนี่ยเมาง่ายกว่าเยอะ เหรอครับ ทำไมล่ะ จอมแปลกใจ เรื่องนี้เขาไม่เคยรู้มาก่อน ก็มันหวานไง กินเข้าไปหลายแก้วไม่รู้ตัวเลยว่าเทแอลกอฮอล์ไปแล้วเท่าไหร่ อาจจะกินเหล้ามากกว่าที่กินแบบนี้อีกนะ กริก อธิบายเสร็จก็ยื่นแก้วของตัวเองไปชนแก้วเหล้าในมือเล็กทำให้จอมต้องดื่มต่อระหว่างที่จิบน้ำสีอัมพันเด็กหนุ่มพยายามคิดหาหัวข้อชวนแขกคุยขืนปล่อยให้บรรยากาศเงียบได้โดนเจ้าหนี้บ่นอีกแน่ว่าทำไมไม่ชวนคุย คุณการทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้ ต้องไปตั้งสามบริษัท หนุ่มใหญ่หันไปมองเด็กโฮสด้วยความเอ็นดูเป็นคำถามที่น่ารัก และแสดงความเอาใจใส่มาก สมัยเป็นวัยรุ่นก็จะมีแม่นี่แหละที่ถามเขาแบบนี้ แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่ และเป็นผู้บริหารก็ไม่เคยมีใครถามอีกเลย ก็เหนื่อยนิดหน่อย นายดูเป็นห่วงฉันนะ การเลยอดเย้าแหย่ไม่ได้ และมือที่อ้อมโอบสะโพกของอีกฝ่ายก็กระชับเข้ามาด้วย ผมแค่หาเรื่องชวนคุย จุมพลตอบพลางยักไหล่ไม่สนใจกับข้อสังเกตที่อีกคนตั้งเอาไว้ พักเรื่องของฉันเถอะ ฉันอยากรู้เรื่องของนายมากกว่า เจ้านี่ตบสะโพกมวนเบาๆเป็นการเร่งเร้าขณะเดียวกันก็เอนหลังรอฟังเรื่องของเด็กหนุ่มอย่างตั้งใจ ผมไม่รู้จะเล่าอะไร นายเป็นคนที่ไหน ชุมพร มาเรียนกรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่ มหาลัย อยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอ ที่ห้องเช่านั่น ครับ ไม่ใกล้ที่ทำงานเลย ไม่อยากย้ายเหรอ ขี้เกียจ อะไรเนี่ย ถามคำตอบคำแบบนี้ไม่มีแขกคนไหนชอบหรอกนะ ถ้าออดอ้อนไม่ได้อย่างนั้นก็พูดแบบปกติ ก็นี่ปกติของผม จอมตอบท่าทีเฉยเมยเหมือนเดิม แข็งกระด้าง ไม่ได้ แบบนี้ต้องโดนทำโทษ คุณจะทำโทษยังไงอะ ดื่มให้หมดแก้วนี้ ไม่ใช่จิบนะ เอาแบบรูดเดียวหมดแก้ว จุมพลตาโต นี่มันตั้งใจมอมเหล้าเขาจะชัด จะตกใจทำไม นี่คือการเรียนการสอน นักเรียนทำไม่ได้มันก็ต้องมีบทลงโทษสิ ไม่งั้นเมื่อไหร่นายจะจำหรืออยากอยู่นานๆจุมพลอยากด่าเจ้านี่มาก แต่ทำไม่ได้จึงได้แต่ขมุบขมิบปากอยู่ในใจ มือก็ยกเหล้าขึ้นดื่มจนหมดตามที่หนุ่มใหญ่บอก แค่แก้วเดียวเขาก็รู้สึกมึนๆแล้ว แต่เพราะความอ่อนหัดในด้านการเอาอกเอาใจเลยโดนทำโทษไปอีกหลายแก้ว แล้วแก้วหลังๆกลายเป็นคนชงให้ มันเข้มกว่าที่จอมชงเองอีกหลายขั้น แต่เขาฝืนดื่มไปเพราะเจ้านี่บอกต้องหัดเอาไว้ จะมาทำตัวเป็นเด็กเล็กให้เขาเลี้ยงไม่ได้ จอมค้อนเจ้านี่ไปหนึ่งยก ใครอยากทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงกันล่ะ พอโดนไปหลายแก้วอาการคออ่อนที่ไม่ได้แค่แปลว่าเมาง่ายอย่างเดียวก็แสดงออกมา จอมคอพับจนเอนซบศีรษะลงบนบ่าแกร่งของคนที่นั่งแนบชิด อะไรกัน เมาแล้วเหรอ อืม คนปากเก่งที่เถียงทุกคำก็เปลี่ยนเป็นคนขี้อ้อนขึ้นมาทันควัน ตอบรับด้วยน้ำเสียงทอดยาวน่าฟัง <laughs> พอเมาแล้วขี้อ้อนหรือไง การเห็นอาการของเด็กหนุ่มแล้วนึกขำ
ไม่รู้ไม่เคยเมา
เด็กหนุ่มพูดทั้งที่ยังคลอเคลียอยู่กับบ่าแกร่งไม่ยอมถอยไปไหน เด็กโฮสต์มันต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ แค่คนเดียวของเด็กโฮสต์ฝึกหัดพอใจกับปฏิกิริยานี้ อดคิดไม่ได้ว่า อย่างนี้มันน่ามอมเหล้าบ่อยๆ พอเมาแล้วสติพร่าเลือนทำให้เกราะที่จุมพลสร้างไว้คลายออก ฟีโรโมนกลิ่นมิ้นถูกปล่อยออกมาโดยไม่รู้ตัว และไม่มีทางรู้เพราะตัวเองไม่ได้กลิ่นแต่คนนั่งข้างๆไม่ใช่ การรับรู้ความสดชื่นเต็มๆ และเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะอดกลั้นตัวเองเอาไว้ จอม เก็บกลิ่นก่อน อย่าลืมว่าฉันเป็นอัลฟา หนุ่มใหญ่เตือนเสียงเข้ม
โอ้ คุณได้กลิ่นด้วยเหรอ ผมไม่ได้กลิ่นเลย
ถึงจะยังเมาอยู่แต่จอมก็ยอมทำตามที่อีกคนบอก การได้ยินอย่างนั้นเลยเห็นโอกาสที่จะหลอกให้เด็กหนุ่มบอกความจริง แม้จะรู้อยู่แล้วแต่ต้องทำเป็นไม่รู้ เพราะเจ้าตัวไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟัง ถ้าเป็นอีรอบนี้ เขาก็จะอ้างได้ว่าจอมบอกตอนเมา อะไรกัน นี่นายไม่ได้กลิ่นตัวเองเหรอ
ไม่ใช่แค่ของตัวเองนะ ของใครก็ไม่ได้กลิ่นทั้งนั้นนะ
จอมไม่พูดเปล่า แขนเล็กเลื่อยไปโอบเอวสอบของหนุ่มใหญ่ไว้ด้วย การโอบกระชับจึงยิ่งแนบแน่น การยกยิ้มเบาๆที่เด็กหนุ่มหลงกลเขาเต็มๆ แถมยังอ้อนเขามากๆอีกด้วย ชอบจังแบบนี้ ทำไมล่ะ นายผิดปกติเหรอ
อืม ผิดปกติ จมูกไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนใครเลย
อะไรกัน อย่างนี้มันก็อันตรายสิ ถ้าอัลฟารักขึ้นมานะจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้ครับ อันตรายมากเลยนะ
เด็กหนุ่มตอบพลางเงยหน้าขึ้นมองคนที่พูดด้วย กลับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่การหลุบหน้าลงมา ทำให้ปากของพวกเขาสัมผัสกันโดยไม่ตั้งใจ เศรษฐีเจ้าของก่อตกใจ เพราะคิดว่าคนเด็กกว่าต้องโวยวายแน่ๆ
เอ้ย จูบกันด้วย <laughs>
แต่การกลับผิดคาด เพราะจอมกลับเห็นเป็นเรื่องตลกไปซะได้ หนุ่มใหญ่ยิ่งนึกขำ แอลกอฮอล์เป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยโดยแท้ จากเด็กปากดีเถียงคำไม่ตกฟากกลายเป็นแมวขี้อ้อนไปได้ยังไงล่ะเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจจะมอมเหล้าเลยนะ แค่อยากจะสอนให้ดื่มเป็นแค่นั้น กลับมาจนกลายเป็นคนละคนไปแล้ว อันนี้เรียกปากโดนกัน จูบมันต้องแบบนี้ต่างหาก วงแขนที่โอบสะโพกมนยกขึ้นมาจับต้นคอเล็กให้เข้ามาใกล้ เพื่อจะได้ประทับริมฝีปากลงไปได้พอดี เด็กหนุ่มด้อยประสบการณ์โดนรุกเร้าแค่นิดหน่อยก็แทบละลายกลายเป็นน้ำอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากจึงเพเยอขึ้นทันใด ลิ้นร้อนจึงไม่พลาดโอกาส เข้าไปกวาดเต้าน้ำหวานข้างในอย่างย่ามใจ ถึงจะมึนเมาแต่จอมก็รับรู้ได้ถึงกลิ่นบุหรี่จางๆที่ไม่คุ้นเคย แต่กลับให้ความรู้สึกถึงเสน่ห์ต้องห้ามที่ล้ำลึก อ้อมแขนของจอมโอบกระชับ เพราะความหวามไหวที่ถูกกระตุ้น มือเล็กเลยกำหลังเสื้อของกาแน่น ร่างแบบบางของโอเมก้ากลิ่นมิ้นก็สั่นเทาไปหมด ต้องอย่างนี้สิ ถึงเรียกว่าจูบ หนุ่มใหญ่ไอกระแอมเล็กน้อยรีบผละตัวออกก่อนที่อะไรมันจะเลยเถิด ถึงยังกลบเกลื่อนความตื่นเต้นของตัวเองด้วยการพูดอย่างภูมิใจที่ได้สอนบทเรียนให้โฮสฝึกหัด แล้วห้ามไปทำแบบนี้กับคนอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม ไม่วายย้ำข้อห้ามสำคัญที่นักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจ ปากแดงอิ่มจัดบึนออกเล็กน้อยคล้ายขัดใจที่การจูบหยุดลง แต่ก็ยอมพยักหน้ารับแต่โดยดี สติสัมปชัญญะไม่เต็มร้อยแต่ก็เข้าใจที่เจ้านี่บอก ห้ามจูบกับแขกที่เรียกไปนั่ง ซึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่กับคนสอนไม่เหมือนกัน จูบได้
จูบเสร็จแล้วเหรอ จูบอีกได้มะ
เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับ โอ้โห หลอกจูบน้องได้ยังไงเนี่ย น้องก็ไม่รู้เรื่องเลย เมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมโดนใครฉุดขึ้นรถตู้ไปก็เนี่ยเรียบร้อยเลยนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน Cat-leen ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปล
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด